ต้องทาสีหลังคาโอ้ว้าวนี่คืออะไรอ่ะอ๋อบอลลอน บาร์บี้คุณสบายดีไหม นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ทำให้บ้านของผมมีพลังงานอยู่เสมอ ติดตั้งดาวเทียม เพื่อสื่อสารกับสำนักงานใหญ่ ติดไว้ตรงนี้ทีนี้ผมสามารถจับสัญญาณที่ต้องการได้ เชื่อมต่อ เธอทำอะไรอยู่ บาร์บี้ผมจะช่วยคุณเอง อะไรอ่ะโอ้ขอบคุณนะโรบอท โอ้น่ารักจัง ต่อไปเราจะแขวนโคมไฟ โอ้น่ารัก เอาละ ติดไฟนีออนที่กำแพง ต่อไปก็ต้อง ติดกล้อง วงจรปิด มีบางอย่างผิดปกติกล้องไม่ทำงาน ต้องเปิดโหมดไฟฟ้า เราจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ ได้ผลได้ผล ฮ่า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  หวัดดี ว้าว เจ๋งไปเลยส่วนฉันจะติดป้ายชื่อของตัวเองที่ประตูเรียบร้อย หน้าบ้านจะมีพรมรูปหัวใจส่วนตรงนี้ก็แขวนเถาวัลย์ดอกไม้ระเบียงของฉันวิเศษจังฉันชอบมากโอ้น่ารัก
Wow.
สมบูรณ์แบบ ฉันพร้อมแล้วขอบคุณนะโรบอทบ้านของนายก็เจ๋งเหมือนกัน มาเพิ่มดอกไม้กันเถอะผู้หญิงทุกคนรักดอกไม้ฉันชอบสีชมพู วางกระถางดอกไม้ไว้ตรงนี้และตรงนี้ด้วย ต่อไปก็มาทำทางเดินด้วยพรมสีชมพูมันนุ่มมาก จะมีนกฟลามิงโก้ยืนอยู่ตรงนี้ ใช่แล้ว เป็นนกที่ไม่ธรรมดาจริงๆใช่ไหม บาร์บี้ตกแต่งสนามหญ้าแล้วออกมาสวยจังผมก็ต้องการเหมือนกัน จะเริ่มจากตรงไหนรู้แล้วรู้แล้ว ผมจะสร้างสวนสาธารณะรอบบ้าน เริ่มจากการฉายภาพสามมิติ มีต้นไม้และตึกระฟ้า และมีนกบินอีกด้วย กลายเป็นสวนในเมืองที่แท้จริง โอ้สุดยอดไปเลยโรบอทนายทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆนี่มันน่าเหลือเชื่อจริงเหรอครับผมตั้งใจมากนี่ครับดอกไม้โฮโลแกรมสำหรับคุณ ได้ยินว่าคุณบาร์บี้ชอบดอกไม้ ใช่ขอบคุณนะน่ารักจังเลยไม่เคยให้ของขวัญแบบนี้กับฉันมาก่อนนายคือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดเลยโรบอทและคุณก็คือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุด ได้เวลาตกแต่งภายในบ้านกันแล้ว ยังมีงานให้ทำอีกตั้งเยอะ เริ่มจากตรงไหนดีนะ ใช่แล้ว งั้นก็ มาเริ่มจากพื้น ฉันต้องการพื้นนุ่มๆ ฉันจะใช้จิ๊กซอว์นุ่มๆที่สดใส สุดยอดไปเลย ดูดีขึ้นเยอะ ถึงเวลาที่ต้อง refresh ตัวเองแล้ว มาเคี้ยวหมากฝรั่งกัน เป็นสีชมพูด้วยนะ แล้วก็เป่าลูกโป่ง ว้าว มันจะเป็นสิ่งตกแต่งบ้านที่ยอดเยี่ยม เรากำลังทำซุ้มจากลูกโป่ง ว้าว ต่อไปเราก็มาแขวนภาพกัน ฉันดูสวยมาก มีป้ายไฟนีออนด้วย ติดไว้ตรงนี้ และต่อไปก็วางที่นั่งนุ่มๆ และฉันต้องการโต๊ะ ที่สามารถวางชุดน้ำชาของฉันได้ ถึงเวลาดื่มน้ำชาแล้ว ใช่เลย เทน้ำ อร่อยจัง ภายในบ้านของผมดูว่างเปล่า แบตกำลังจะหมด ถึงเวลาชาร์จพลัง เรามาสร้างสถานีสำหรับชาร์จไฟในบ้านกันเถอะ ผมต้องเชื่อมต่อกับอาหารอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหมดสติ เกือบจะเสร็จแล้ว โอ้ผมรู้สึกถึงพลังงานที่แพร่กระจายไปทั่วร่างจักรกล สมบูรณ์แบบ ชาร์จเต็มแล้ว ทีนี้ก็สามารถตกแต่งห้องได้ วางที่นอนสำหรับสุนัขของผม เหลือแค่ต้องสร้างมันขึ้นมา ผู้ช่วยประจำบ้านสร้างหมาให้หน่อย สุดยอด มันอยู่นี่แล้ว มันคือเด็กดี ผมจะเรียกมันว่าร็อบบี้ ทีนี้ผู้ช่วยประจำบ้านมาสร้างท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เยี่ยม ผมคิดถึงอวกาศมากเลย แต่โลกคือบ้านใหม่ของผม ร็อบบี้ เราจะมีช่วงเวลาที่ดีบนโลก ต้องมีเตาอบสำหรับทำอาหาร ผมมีพิซซ่าด้วย แต่ตอนนี้มันยังเล็กอยู่ แต่แค่ต้องอุ่นในไมโครเวฟ นี่คืออาหารกลางวันที่ผมชอบ ดูสิ เกือบเสร็จแล้ว แค่ต้องใส่ความร้อน มันจะขยายใหญ่ขึ้นเป็น10 เท่า เรียบร้อย มาดูกัน ใช่ พิซซ่าที่สมบูรณ์แบบ โอ้ ลืมไปเลยว่าผมไม่มีปาก ต้องเชิญเพื่อนบ้านของเรามา อะไรอะ ฮะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง บาร์บี้นี่สำหรับคุณ พิซซ่างั้นเหรอ ดูน่าอร่อยจัง ว้าว นี่มันน่าเหลือเชื่อมาก ขอบคุณนะโรบอท อร่อยจัง โอ้นายมีสุนัขของตัวเองด้วย น่ารักมากเลย เจ๋งอะที่นี่ก็น่าอยู่มากเลยนะ ขอบคุณที่ชวนมา ออกไปเดินเล่นกันเถอะ เราต้องการอากาศบริสุทธิ์ เยี่ยม บาร์บี้ ร็อบบี้ของผมเข้าใจคำสั่ง ร็อบบี้แสดงรูปหัวใจ ว้าว มันทำได้จริงๆอะน่ารักจัง เต้นได้ไหมร็อบบี้ มันสามารถจัดการได้ มันเป็นสุนัขที่เท่มาก มาเล่นบอลกันเถอะ ฉันจะโยนแล้วแกไปเอามันนะ ไปเอาบอลมาเลย เจ๋งจัง แล้วร็อบบี้ไปไหนแล้วอะอะไรอะ ร็อบบี้ก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย ใช่ ร็อบบี้เก่งมากๆ เด็กดี อันก่อนสร้างลุคตุ๊กตาบาร์บี้ให้ตัวเองกัน ว้าว ฉันชอบตุ๊กตาบาร์บี้มากๆ ทำไงดีนะ ใช่แล้ว เรามาหาชุดที่เหมาะสมกันเถอะจากแคตตาล็อก โอ้ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ ว้าว มันสวยมากเลย ฉันต้องการชุดนี้แน่นอน มันต้องเข้ากับฉันแน่ๆ ฉันนี่ทิ้งไปเลย ทุกชุดเป็นสีชมพู ชุดมาแล้ว ว้าว มีตั้งหลายชุดนะวิเศษ ขอชุดนี้ดีกว่า เอาไปได้แล้วค่ะ ว้าว เป็นไงบ้าง บอกในคอมเมนต์นะ ชุดนี้เหมาะกับฉันไหม ดูสิ น่ารักจังเลย ไปปิกนิกแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ โอ้ไมลี่ เธอดูเก๋มากเลย ฉันก็อยากเปลี่ยนเป็นลุคบาร์บี้ด้วย มาเลือกชุดที่เราต้องการกัน โอ้ มีตัวเลือกตั้งมากมาย เลือกไม่ถูกเลยอะโอ้ว้าว ฉันอยากใส่ชุดนี้ เหมือน cowgirl ดูสิ มีหมวกด้วย แล้วก็รองเท้าบูทโห เจ๋งอะเอาชุดนี้แหละ ว้าว ฉันเจอแล้ว มันเข้ากับฉันมาก กดไลค์ถ้าเธอชอบชุดสไตล์ตุ๊กตาบาร์บี้ของฉัน มาเริ่มแฟชั่นโชว์กันเถอะสาวๆเราพร้อมประเมินการแต่งตัวของพวกเธอแล้ว เอาล่ะพวกเธอเลือกอะไรกัน ชุดสีชมพูจากไมลี่โอ้ตื่นเต้นจังเลยชอบชุดของฉันไหมคะฉันตั้งใจมากเลยนะ ชอบไหมคะฮะ โอ้ใช่ แน่นอน ดีมาก ไม่เลว อ๋อขอบคุณค่ะมีความสุขจังเลยอ้ายไม่นะ <gasps> นั่นมันตลกจังฮู ขอโทษค่ะ สวัสดีทุกคนเป็นไงคะ ฉันชอบชุดนี้สุดๆไปเลย มาดูกันว่ากรรมการจะว่าอย่างไงบ้าง ให้คะแนนการแต่งตัวของทิฟฟานี่เท่าไหร่ว้าวเธอได้3ไลค์และก็1 dislike dislike เหรอไม่ฉันไม่ได้ยอมรับสิ่งนี้นะ ก็ได้ ต้องอย่างนี้สิสเน่ห์ของฉันทำให้ทุกคนตกหลุมรักได้ รอบต่อไปพวกเธอต้องเลือกชุดลุคชาวร็อก พวกเธอทำได้หรือไม่ อ๋อได้เลยฉันมีไอเดียดีๆแล้วฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันอยากเห็นตัวเองแบบไหน ไม่ใช่ชุดนี้ ใช่แล้วชุดนี้แหละ นี่คือชุดที่ฉันต้องการ ว้าวดูไรที่ติ ไม่อยากจะเชื่อเลยอีกสักครู่ฉันจะดูสวยแบบนี้ ให้เปลี่ยนชุดก่อนนะ ไปกันโอ้ โห ฉันมีความสุขจังชุดนี้เท่มาก ฉันอยากหยิบกีตาร์ขึ้นมาแล้วก็เล่นโซโล่เดี๋ยวนี้ทุกคนชอบปะบอกกันได้ในคอมเมนต์ ฉันนึกออกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าลุคไหนฉันต้องชนะแน่นอน มาดูกันในแคตตาล็อก โอ้นี่ไง มันดูเท่มากฉันไม่เคยใส่แบบนี้มาก่อน ใช่ไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ ว้าว เป็นไงบ้างลุคนี้ ต้องเอาชนะใจกรรมการทุกคนได้แน่ๆฉันรู้สึกร้อนแรงและก็สวยอย่างไม่น่าเชื่อ ใช่ Rock and Roll ขอแนะนำทุกคนผู้เข้าแข่งขันคนแรกนั่นก็คือไมลี่ ลุคของเธอเป็นยังไงบ้างว้าวเธอดูเก๋มากเควินติน like เวนดี้ละ like ฟีบี้ like แม้แต่แซมก็ like ด้วย โอ้ ทุกคนคิดยังไงกับลุคนี้ของทิฟฟานี่เธอดูสุดยอดไปเลยใช่ไหมกรรมการจะว่ายังไงบ้าง เควินติน โอ้ดูเหมือนกรรมการจะเสียงแตกแล้ว ว้าวทรงพลังจริงๆเลยทิฟฟานี่เธอรู้วิธีการเป็นชาวร็อก แต่เควินตินไม่ชอบดนตรีประเภทนี้เวนดี้ชอบนะแต่ฟีบี้และแซมก็ไม่ถูกใจเหมือนกัน อะไร ทุกคนก็แค่อิจฉาช่างเถอะ และใครผู้ชนะล่ะไมลี่แน่นอน ครั้งนี้แบบทดสอบของพวกเธอคือเป็นลุคในสไตล์สีรุ้งฉันชอบสไตล์นี้จังพยายามเข้านะทุกคน ได้เลยฉันมีไอเดียอยู่แล้วด้วยฉันต้องการชุดสีรุ้ง ใช่ มันต้องเหมาะกับฉันมาก ฉันจะดูสดใสและก็ร่าเริงในชุดนี้มาลองกันเถอะ อะไรอะ ไม่มีชุดเลย ถ้าอย่างนั้นฉันต้องชนะแน่นอนฉันจะเลือกชุดที่ดีที่สุดมันดำกันไปอะโอ้ ชุดนี้สิเหมาะมากเอาชุดนี้เลยเดี๋ยวนี่มันคืออะไร ไม่เหมือนชุดที่ฉันเลือกเลยอะฮะ ทิฟฟานี่หยุดเลยนะ เราต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการกระโปรงและก็เสื้อ สมบูรณ์แบบไปเปลี่ยนชุดกันนะฮะ ไม่มีทางฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงฉันต้องการกรรไกรและก็เทป นี่คือสิ่งที่ฉันเรียนรู้จากวิชาการงาน กรรมการเราไม่ไหวแล้วทิฟฟานี่ไมลี่ออกมาเร็วเข้า ลุคของพวกเธอน่าเหลือเชื่อ เป็นลุคที่สดใสและก็สวยงาม พวกเขาพอใจมาก ให้ไลค์กันทุกคน ปรากฏว่ามิตรภาพชนะไมลี่และทิฟฟานี่พวกเธอทั้งคู่สวยมากไม่ว่าจะใส่ชุดไหนๆมาปรบมือให้ผู้ชนะของเรากัน ขอบคุณค่ะ สาวๆกล้าได้ยังไงมาหลับในวิชาของครู เอานิตยสารมาเดี๋ยวนี้นี่มันแย่มากต้องเรียกผู้ปกครองแล้ว มันก็แค่ความฝัน